นี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ map ของ Grow a Garden ก็จะเป็นสคริปต์ของทางค่าย Speed Hub ตัวนี้นั่นเองครับผมมีหมวดฟังก์ชันภาษาไทยอ่านง่ายมากเลยนะ ก็มาที่ในส่วนของการตั้งค่า Setting UI แล้วก็เลือก Language หรือภาษาแล้วก็กดเลือกเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของทางด้านสคริปต์ Speed Hub X ตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างก็น่าจะเป็นในส่วนของทางด้านตัวอีเวนต์ถั่วลันเตานั่นเองเนี่ยผมของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะ ก็จะอยู่ในหมวดของฟังก์ชันสักครู่นะ น่าจะอยู่ในหมวด auto อันนี้นี่เลยนะครับผม Automatical นะ ก็จะเป็น Automation BEANSTALK นั่นเองเนี่ยผมก็มีอัตโนมัติให้พืชปัจจุบันแก่แจ็ค แล้วก็รวบรวมโรงงานปัจจุบัน auto ส่งผลไม้ทั้งหมดนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็มีซอมบี้ chicken ตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็สามารถส่งอะไรทั้งหมดได้เลยเนี่ยผมไปใส่ในตัวถั่วตัวนี้นั่นเองเนี่ยผมให้หลอดมันเต็มนะ ก็จะมีในส่วนการเรียกร้องอัตโนมัติด้วยนะครับผม แล้วก็ teleport ไปแบบว่าขึ้นมาด้านบนตัวนี้นั่นเองนะนี่เลย ก็สามารถขึ้นมาแบบนี้ได้นั่นเองนะ เนี่ยมีไก่ทองคำเดินอยู่ด้วยนะผมเป็ดทองคำนะ ก็จะมีในส่วนของร้านค้าใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็การประดิษฐ์สูตรอาหารต่างๆเนี่ยผมก็จะมีตามนี้เลยนะ ก็สามารถกดปรุงอัตโนมัติได้เลยนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของทางด้านหม้อปรุงอาหารอัตโนมัติ แล้วก็พวกสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์เก่าแล้วนะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรมากนะสำหรับสคริปต์ของ Speed Hub X ตัวนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตมาในส่วนของทางด้านอีเวนต์ตัวใหม่ตัวนี้นั่นเองนะผมซึ่งใครอยากได้สคริปต์ตัวนี้เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้แล้วมาเอาสคริปต์ตัวนี้กันได้เลยนะครับ